องค์การอิสระผู้บริโภค คือองค์กรอิสระที่ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้จัดตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภค และส่งเสริมสิทธิที่ประชาชนควรได้รับตามหลักสากล และขณะนี้ภาคประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่น รายชื่อ ได้เสนอพระราชบัญญัติองค์การอิสระผู้บริโภค ซึ่งเป็นกฎหมายลูก สู่รัฐสภาเพื่อกำหนดรูปร่างขององค์การอิสระผู้บริโภคต่อไป และต่อไปนี้คืออำนาจหน้าที่ขององค์การอิสระผู้บริโภคที่คุณควรรู้
คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่บุตรหลานของคุณอ้วนอ้วนมากอ้วนที่สุดบ้างก็ผอมผอมมากผอมที่สุดฟันผุผุมากผุทั้งปากจนถึงตัวเล็กเตี้ยและแกนโอ้ไม่ นอกจากอาหารหลักที่รับประทานเป็นประจำแล้วคุณสนใจหรือไม่ว่าลูกคุณจะได้บริโภคอะไรอีกบ้างนั่น นั่น และนั่น ขนมถุงนั่นเองเมื่อได้กินขนมถุงแล้วก็จะไม่กินข้าวทำให้ผอมขาดสารอาหาร บางรายกินขนมไขมันสูงจนอ้วน บ้างก็เป็นเบาหวานบ้างก็ไม่แปรงฟัน บ้างกินจนร่างกายไม่เจริญเติบโตเตี้ยแคระแกรนจะโทษขนมถุงอย่างเดียวเหรอไม่ ก็เขาไม่ผิดนี่ แล้วเราจะตักเตือนเด็กๆยังไงให้เข้าใจถึงโทษของการทานขนมมากเกินไปไม่ต้องห่วงครับ
เพราะที่ผ่านมาได้มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นขององค์กรผู้บริโภค กรณีขนมเด็กกับสุขภาพเด็กไทย จัดโดยเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้มีข้อสรุปให้เพิ่มมาตราคุ้มครอง โดยเสนอฉลากขนมเด็กไฟจราจรที่เด็กเข้าใจง่าย ติดบนถุงขนมเพิ่มจากฉลากคุณค่าทางโภชนาการที่เข้าใจยาก ขนมชนิดใดควรรับประทานแต่น้อยก็ติดสีแดง ขนมชนิดใดรับประทานบ่อยๆได้ก็ติดสีเขียว โดยข้อสรุปนี้ได้เสนอไปยังออยเพื่อให้พิจารณาและประกาศใช้ต่อไป ต่อไปนี้คุณจะได้เบาใจกับเรื่องโภชนาการของลูกสักที
แต่เดี๋ยวก่อน หนึ่งปีสองปีสามปีโอ้สี่ปี สี่ปีเข้าไปแล้วลูกก็โตแล้ว ช้าก่อน วันนี้เราขอเสนอองค์การอิสระผู้บริโภค องค์การอิสระผู้บริโภค
องค์การอะไรนะ
องค์การอิสระผู้บริโภค
อีกสักครู่เราจะพาท่านไปพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องสิทธิผู้บริโภค และผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้คือ
คุณสาลี อ๋องสมหวัง
เนี่ยซื้อขนมจาก โฆษณาเพราะนั้นเราจะทำยังไงที่ทำให้เด็กมีข้อมูลว่า เวลาเขาเลือกขนมเนี่ยเขาควรจะรู้ว่าขนมนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็เราเรียกว่าฉลากไฟจราจรนะคะเพราะฉะนั้นฉลากไฟจราจรเนี่ยก็จะช่วยเด็กในการซื้อขนมเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าการเสนอเชิงรุกขององค์การอิสระในการที่จะให้ทำเรื่องฉลากขนมเด็กเนี่ย ก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้รับการคุ้มครององค์การอิสระผู้บริโภคเนี่ยนะคะต้องทำงานเชิงรุก เพราะฉะนั้นการทำงานเชิงรุกขององค์การอิสระผู้บริโภคเนี่ยไม่ใช่รอให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมาขอความเห็น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์การอิสระผู้บริโภคสามารถที่จะเสนอความเห็นของตัวเองได้หรือว่าเสนอความเห็นของนักวิชาการขององค์กรผู้บริโภคที่คิดว่า ผู้บริโภคเนี่ยควรได้รับการคุ้มครองยังไงเพราะฉะนั้นการทำงานเชิงรุกในเรื่องอย่างยกตัวอย่างกรณีขนมเด็กนี้นะคะก็อาจจะ เสนอให้มีฉลาก ที่ทำให้เด็กสามารถเลือกขนมได้ด้วยตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เองเนี่ยคิดว่ามีความสำคัญมากทีเดียวที่เราจะทำให้การทำงานเชิงรุกของผู้บริโภคซึ่ง การมีองค์การอิสระผู้บริโภคเนี่ยต้องบอกว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย เเหมือนกับบอกประชาชนไกลๆว่ามาตรการในการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ได้ถูกผูกขาด
ขณะนี้พระราชบัญญัติองค์การอิสระผู้บริโภคกำลังรอการพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติ ร่วมแสดงความคิดเห็น หรือร่วมสนับสนุนกฎหมายเพื่อผู้บริโภคได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท consumerthai ดอท โอ อาร์ จี เพื่อสิทธิของผู้บริโภคทุกคน